ไปดีทำผู้ชมพกกับป่องที่เราเป็นอยางแฟมิลี่พกกรรมการกินแดกแตกกับพวกเฮามมือนี้เฮามากินตั้ข้าวปุ้นมเมือนี้กินตั้มข้าวปุ้นโอ้ยขืนยากเหมือเนาะอันนั้นเนาะขืนยากข้าวปุ้นไปลงเมือนนงกินแล้วได้แบนบ,บ,บนี่มาเด้อทำผู้ชมมาเด้อมาๆมาๆมาๆกินกันตัวขืนอยากข้าวปุ้นแล้วตั้มไหกินจะเข็ดจะเข็มมาเด้อทำผู้ชมพลยงงานเลี้ยงสูง อย่างนั้นบอกคนว่าอยู่กินกับกับเรืองในเนาะเรืองในก็แซรบนะมาจะหวาอะไรเลือออเว้ยมา้ากัะเก็บมาแต่ชัวล้างบ้านงนะโอ้ยฉันแท มันมีผุกไปอยู่มันเนี่ยกนองลยเนาะมูเินบ่มามูเินมาแบบพีดกินสองลยเนาะเินเท่าโอ้เท่าเอินแบเบ้นี่ขบงเพชรสองมวยของเพชรแห้งนีมตั้มยังบวระอตั้มยังบระอคัน แส่เนาะอยากแส่เมดอยู e ันนี้กัยเขาเอิเนี่ยวกาแค่อือตะกี้เราจะหลับากหน่อยได้เลยหมากกินจาำเตียง่มาเดนมาเดนนี่นี่นี่นี โมเพชบร <c oughs> บงห่านเนาะโมเพชรจะชื่อชื่ออยู่เพทอีกจะร้อยจ็ดสิบหาหลอกมาแล้วเยอะหาหลอดทานเนาะเราทานแต่หหละห้าอยู่ประเทศลาวคนนี่แข้งสะวันเทพเนี่ยเที่เทาจิไปได้เ <c> อ <oughs> ้าเท้าจิบไปได้ครับไปได้มองได้ครับไปไป,ไปถ่ายเบิร์นก็ mập mạp, ngon ừ. à thằng, sạch mươi nó hơi nhạt mày, à, lại lên

อย่าลืมผมกับซองเข้าใหม่อย่าลืมคนกกหลักลกาากงก็ใส่ก็ตามของเราขอขอบใจ